นี่แหละค่ะ เมื่อก่อนดิฉันก็เป็นคนหน้าหนาไร้จิตสำนึกและสนใจแต่ตัวเองแบบนี้ จนกระทั่งมาใช้ครีมหน้าบาง Poost Poost
ซึ่งเป็นครีมชนิดแรกของโลกที่ลดความหนาของหน้าได้อย่างเห็นผล
ของใบหน้า
จึงเป็นผลให้คนสมัยนี้หน้าหนาและไม่ใส่ใจคนอื่นมากขึ้น เราจึงโบกแท็กซี่ตัดหน้าคนอื่นในระยะเผาขนได้อย่างหน้าตาเฉย ขับมอเตอร์ไซค์บนทางเท้าแล้วยังบีบแตรไล่คนอื่น แย่งคนพิการเข้าห้องน้ำได้อย่างไม่รู้สึกรู้สา
รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว แต่ก็ยังไปอ่อยซะงั้น แหมกุลสตรีเชิงรุก
แต่สิ่งที่เราทำได้ก็แค่ถ่ายรูปไประบายบนพันทิป แต่ปัญหานี้จะหมดไปด้วยครีม Poost Poost จนค้นพบโสมแดงจากเกาหลีใต้ ที่สามารถตรงเข้าซ่อมแซมส่วนประสาทที่ชำรุดถึงกมลสันดาน
เราทดลองกับอาสาสมัครที่ไร้จิตสำนึกกว่า 10 คน กว่า 80% เห็นผลในทันที จากผิวหน้าที่เคยด้านหนากลับมาบอบบางจนรู้สึกได้
ครีมหน้าบาง Poost Poost
ช่วยเผยจิตสำนึกที่ซ่อนเร้นในตัวคุณให้กลับมา หน้าบางจนแคร์คนอื่น หน้าบางจนปล่อยวางผัวชาวบ้าน ใช่ค่ะ หน้ายิ่งบางก็ยิ่งรู้สึกถึงกันมากขึ้น ต้องใช้ครีม Poost Poost
ใช่ครับ